อยู่ซื่อๆบ่เป็น แต่ละมื้อมันต้องหาเหตุ คนเฮานั่นน่ะ <laughs> เป็นคือข่อยบ่ซุมเจ้า เออ ไป ข่อยสิพาซุมเจ้าไปบัดทีนี้ ไปอีหลออีลองกันนี่ล่ะซุมเฮานี่น่ะ ข่อยมาล้างรถ <laughs> ข่อยเอารถมาไว้นี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวข่อยสิพาซุมเจ้าไปย่างเล่น คลายเครียด เล่นคลิปหลายมันเครียด <laughs> พุ้นน่ะ สะพายกระเป๋าคือเจ้บ่ซุมเจ้า ย่างออกมา บ่มีรถย่างไป ถ่ายรูปไปนำหนทาง เจ้าเบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ย สร้างตึกมา ประชาอุทิศ 90 นี่ ร้านนี้ก็เคยมาซื้อน้ำกินเด้ เออ แพ็คละ 25 บาท ประหยัดเด้ข่อย เออ แพ็คละ 25 บาท ซื้อไปใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย มันสะดวกกว่าเนาะ ข่อยบ่ได้กรอกเนาะ ซุมเจ้าเบิ่งดู ตึกขึ้นยังกะดอกเห็ด เจ้าเบิ่งดู ประชาอุทิศ 90 เด้นี่ซุมเจ้า เอ้ย ร้านทุเรียนเขาเจ้าก็มาขาย เบิ่งแน่ ข่อยย่างเห็นบ่ มันเป็นผลดีบ่มานำข่อยเนี่ย มันเป็นผลดี เพราะว่าข่อยพาซุมหมู่เจ้าย่างเหาะ ข่อยเป็นคนเลาะ ข่อยเป็นคนอึดเวียก เออ หมู่เจ้าก็สิได้เห็นนั่นเห็นนี่ นี่ร้านประจำข่อยเห็นบ่นี่ ข่อยบ่เคยใส่เสื้อผ้าแพงเด้ซุมหมู่เจ้า ข่อยใส่ตัวละ 50 บาทกะอย่า ผู้ใดสิว่าจั่งใดกะอย่า เพราะว่าหยัง เฮาเป็นผู้หญิง เฮาใส่เสื้อผ้าเปลือง เฮาบ่ต้องไปซื้อหยังแพง เป็นอะไรที่ไม่ต้องแพง แต่ว่าเน้นสวยงาม เน้นแต่งบ่อยๆ เออ ข่อยเป็นคนมักแต่งโตซุมเจ้า เออ เสื้อผ้าข่อยสิบ่มีแพงเลย ตัวละ 50 บาทซุมเจ้า ข่อยใส่แต่ละโตแต่ละมื้อแต่ละเว็นข่อยนี่แหละ พุ้นน่ะเห็นบ่นี่ ข่อยได้มาสี่ห้าโต เอ้ย ประหยัดดี บ่ต้องไปซื้อดอกแพงๆอ่ะ ตัวละเป็นพันสองพัน ใส่มีคุณค่าส่ำกันกับตัวละ 50 บาท <laughs> ซุมเจ้าว่าบ่ เอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดูตลาด ขายของหลาย โซนนี่โซนเสื้อผ้าเด้แน่ เออ พุ้นน่ะ ข่อยพาซุมเจ้ามาชมดีบ่ ไป เสร็จแล้ว